สวัสดีครับ อยู่กับครูเปรมอีกแล้วนะครับ แน่นอนครับยังอยู่ที่ข้อสอบ พรีเทส โรงเรียนศรีอภัยนะครับ สอบไปวันที่ สิบสอง มกราคมสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยข้อนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เป็นข้อสอบที่ครูเปรมเกรงไว้แล้วแหละว่าน่าจะออกนะครับ เขาบอกว่านาฬิกาสามเรือนนะครับ ปลุกพร้อมกันเวลา สิบห้า นาฬิกาตรง โดยเรือนที่หนึ่งเนี่ยปลุกทุกๆ สิบห้า นาที เรือนที่สองปลุกทุกๆ ห้าสิบ นาที เรือนที่สามปลุกทุกๆ เก้าสิบ นาที จงหาว่านาฬิกาจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เติมคำว่าอีกครั้งนะครับ อีกครั้งเวลาใดนั่นเองประมาณนั้นนะครับ อีกครั้งต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ โดยข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบที่ยอดนิยมอยู่แล้วละครับ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับอะไรที่เกิดพร้อมๆกันทำพร้อมๆกันนะครับ โดยจะอยู่ในหัวข้อหรมครนนะครับ โดยครูเบนบอกแล้วครับ ถ้าอะไรที่มันเกิดพร้อมๆกันทำพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของครนนั่นเองครับ โดยข้อนี้มาถึงง่ายมากเลยครับ เราก็แค่หาครนของสามตัวที่เขาให้มา ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเรือนที่หนึ่ง เรือนที่สอง เรือนที่สามนะครับก็เอาเลขมาวางเลย ก็จะได้ สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ครับ ครูเบมขอเอาแม่ห้าตั้งหารครับ ห้า สามสิบห้า ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ ครับ ห้าสิบแปด ครับ ได้ เก้าสิบ ครับ จากนั้นตั้งหารด้วยแม่สามต่อนะครับ อ่า สาม หนึ่ง สาม ครับ สามหารสิบไม่ได้ดึงลงครับ สามอะไรได้ สิบแปด สาม หก สิบแปด ครับ ต่อไปเอาแม่สองอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะได้สักครู่นะครับ สองนี้ดึงหนึ่งลงครับ สอง ห้าสิบ ครับ สอง สาม หก หารต่อไม่ได้แล้วครับ ขีดเส้นใต้จบครับ จากนั้นคอรนอท่องกันอยู่แล้วครับ คอรนอคูณตัว i หรือตัว L นะ ถ้าเป็นคอรนอต้องคูณตัว ตัวอะไรเอ่ย ตัว L นั่นเองครับ เราตี L ขึ้นมาเลยนะครับ คอรนอเมื่อคูณกันนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า สามสิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สามสิบ คูณห้า ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสาม ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ดังนั้นคอรนอที่ได้คือ สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยที่เขาให้มาในหน่วยนาที แสดงว่านาฬิกานะครับ จะมาปลุกพร้อมกันเมื่อเวลาผ่านไปอีก สี่สิบห้า นาที ดังนั้นเราเริ่มปลุกพร้อมกันครั้งแรก อ่า ข้อนี้ง่ายนะครับ ข้อนี้ครูเอ็มเก่งไว้แล้วแหละ เนี่ยเป็นข้อข้อสอบยอดนิยมนิยมเลยนะครับปลุกพร้อมกันครั้งแรกตอน สิบห้า นาฬิกาตรงครับ ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มเวลาไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ นาทีครับ บวกไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ นาที นั่นแหละครับก็จะได้แล้วครับว่านาฬิกาปลุกพร้อมกันอีกทีตอนกี่โมงแต่เราก็มาเปลี่ยนนิดนึงครับสี่ร้อยห้าสิบนาทีนะครับเอาหารด้วยหกสิบนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับเจ็ดครับหก เจ็ด สี่สิบสองนะครับก็จะได้เจ็ดชั่วโมงครับกับอีกเศษสามสิบนาทีนั่นเองหรือพูดง่ายๆก็คือต้องผ่านไปอีกเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีเราก็เอาเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีบวกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะปลุกพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งตอน สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองครับข้อนี้ก็กาฟันคะแนนไปได้เลยตอนสี่ทุ่มครึ่งยินดีกับเด็กๆทุกคนด้วยนะครับที่ทำข้อนี้ได้อย่างสบายใจถ้าใครทบทวนไปนะครับครูเปรมมั่นใจว่าข้อนี้ทำกันได้ทุกคนแน่นอนนะครับขอแสดงความยินดีกับคะแนนของลูกเพจครูเปรมล่วงหน้าเลยนะครับในการไปสอบครั้งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์กันนะ